ผู้คนก็จะสงสัยว่าพระโพธิสัตว์เจ้าคือใคร อาวโลกิเตศวร ยิ่งใหญ่มีฤทธิ์มีเดชแต่พระอาวโลกิเตศวรก็ยังให้ทุกคนเคารพกราบไหว้ต่อพระพุทธเจ้า นี่คือเป็นเส้นทางเป็นขบวนการแล้วก็เป็นวิธีการของเขา นี่เขาทำงานร่วมกันอยู่
คือตอนที่ว่าท่านพอวันนั้นนะคะหลวงพ่อที่ลูกพอลูกลาหลวงพ่อกลับไปแล้วจู่ๆคุณแพรก็โทรมาเลยว่า เป็นไงพระแม่คืออะไรบอกเลยบอกอะไรคุณแพรคืออะไรไม่เข้าใจอ้าวก็พ่อแม่ก็อยู่กับพี่อ้อไงอยู่ที่ไหนไม่เห็นมีไม่รู้สึกอะไรก็ทัดดอกไม้สีขาวไม่ใช่เหรอบอกก็ใช่แต่ก็พี่ชอบไงก็ไม่มีอะไรพอสักพักนึง
เขาไปทำพิธีกันมาที่นู่นเขาไปทำกันมาใหญ่เลย
คือก่อน คืออันนั้นทีหลังเนาะที่ไปทำพิธีทีหลังค่ะ ถ้าพอ
อันนั้นเธอก่อนที่เธอเล่าให้ฉันฟัง
ใช่ค่ะ
แล้วเขาก็ตามไปทำกันอีกเขาไปตามกันหลายที่
คือไม่ค่ะวันที่เสาร์ที่ผ่านมาที่กลับอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะที่ว่าหลวงพ่อถามว่ามีอะไรไหมอะไรที่ว่าอะไรแล้วก็ ลูกก็เลยลากลับเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วอะค่ะแล้วทีนี้ พอพูดไปพูดมาเหมือนท่านก็วึบมาเลยว่า ท่านอะเจอแล้วรอมาเป็นพันพันปีเพื่อจะขอให้ท่านมาปลดปล่อยท่านเจอแล้วแล้วก็เหมือนความรู้สึกตรงนั้นน่ะข้างในของท่านจิตของท่านน่ะมีทั้งเสียใจมีทั้งปิติมีทั้งดีใจมีทั้งการรอคอยแบบทุกอย่างเลย
คือถ้าเขาอะ ไม่ได้มาพูดต่อหน้า เหมือนกับว่าไม่เจอตัว ไปทำพิธีที่ไหนก็ไม่สำเร็จหรอก เหมือนกับเธอไป สมมติว่าเธอกับคนที่เธอเคารพรักมากใช่ไหม แล้วเธอไปทำพิธีขอโทษขอขมาขออภัยแต่คนที่เกี่ยวข้องกับเธอไม่ได้อยู่ด้วย ไม่ได้เห็นหน้าเห็นตาเขาไม่กล้ามาสบหน้าหรอก เขาไม่กล้าที่จะแบบไม่ใช่เกี่ยวกับหลวงพ่อนะเข้าใจเปล่าแต่ว่าเขาอะไม่กล้าที่จะสบหน้าเพราะว่า มันเป็นความรู้สึกว่าทำผิดหวังอะทำให้ผิดหวัง
ความรู้สึกของท่านท่านก็รู้สึกผิดว่าไม่น่าทำอย่างนั้นเลยทั้งที่พระสวามีทำไว้ให้แบบว่าให้ลูกหลานได้แบบว่ามีความภาคภูมิใจแต่นะตรงนั้นมันมีความรู้สึกว่ามันเหมือนการเปลี่ยนมือการปกครอง
แล้วเขาไปสาบด้วยทีนี้เลยอ๋อโอ้โอ้โอ้
เปลี่ยนมือการปกครองซึ่งตอนนั้นเหมือนอะไรนะชัยวรมันที่8เขาจะล้มแบบคืออะไรที่เป็นขององค์พระชัย
เขาจะมีล้มราชวงศ์กัน
ใช่แล้วเขาจะเหมือนเขาจะล้มของพระชัยวรมันที่7ซึ่งหันมาถือพุทธอะไรเงี้ยแล้วทุกอย่างที่เป็นของพระองค์ท่านเขาจะทำลายหมดเลย
คือจบตั้งแต่พระชัยวรมันที่7แล้ว พอจบก็เพราะว่ามันเป็นแรงอธิษฐานของเขาด้วยมันเป็นแรงสาปของเขาด้วยเมืองนี้จะต้องล่มสลายจะต้องเป็นผู้ตกต่ำจะต้องมืดบอดจะต้องไม่มีอะไรที่จะสว่างไสวไม่มีอะไรที่จะเจริญรุ่งเรืองเพราะนั้นเมืองที่ขอมที่ เพื่อเขมรเนี่ย ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น ทำอะไรก็ไม่เจริญผู้คนเนี่ยมีแต่ดวงวิญญาณร้ายที่เข้าไปสิงหมด จะไม่เห็นแสงแห่งธรรม มันก็จะเป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องอารมณ์ ทำให้สัตว์โลก เดือดร้อนไปด้วย ซึ่งอันเนี้ย พระเจ้าชัยวรมันก็คงไม่ประทับใจ เพราะว่าเราจะต้องมาโปรดคนที่ต่ำให้ขึ้นมา และมาสูงเพราะนั้นจะไม่มีการแบ่งชนชั้นวรรณะ ใครจะทำให้ผิดหวังสมหวังเราก็ถือว่าเราก็จะต้องโปรด มีความรู้สึกเขานะเข้าใจป่ะไม่เกี่ยวกับหลวงพ่อ เข้าใจป่ะเอาแล้ว เราซึมซาบมาแล้วกันว่าซึมซับมาว่าสไตล์การคิดมันต้องเป็นแบบนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าเราจะเป็นพระโพธิสัตว์เราก็ต้องคิดแบบนี้เฮ้ย เธอมาร่วมงานกับเราทำไมเธอทำอย่างนี้
แต่ท่านก็บอกว่าเหมือนแบบพระองค์ท่านกับพระชัยวรมันเนี่ยเป็นคู่บุญกันมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ
ก็ถูกต้องไงเป็นคู่บุญแล้วมาเธอมาทำงี้ได้ไงฉันกำลังสร้างคนเธอไปสาปคนของผมก็คนละทางกันเดเพราะเธอสาปเพราะว่าอารมณ์แห่งความรักอารมณ์แห่งความผิดหวังอารมณ์แห่งการโกรธแค้นเธอจะโกรธแค้นไม่ได้เธอจะไปรู้สึกผิดหวังอะไรไม่ได้เธอรู้สึกว่าเราต้องแก้กันด้วยบุญและด้วยปัญญาด้วยเมตตา
เพราะท่านยังไม่มีดวงตาเห็นธรรม
เพราะอารมณ์ไงมันก็เลยทำให้เขาพลาดไปมันอาจจะแทรกเขา เนี่ยโทษมันก่อน เข้าใจเปล่า อันนี้แล้วเราก็เลยมีความรู้สึกว่าน่าสงสารแต่ยังไม่ใช่กาลเวลา อ๋อเนี่ยวันเนี้ยฉันเลยถามเธอว่า
ท่านบอกอยู่ในรถตอนวันนั้นนะแสดงว่า เหมือนคุณแพรถามว่าแล้วจะให้ไปอะไรยังไงท่านบอกว่าในเมื่อฉันรอมาได้ตั้งเป็นพันๆปีฉันก็จะรออีกจนกว่าเหมือนจนกว่าพระองค์ท่านจะเมตตา
ไม่รู้พระองค์ท่านแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันถึงกาลเวลาที่เราจะเปิดโอกาสแล้ว เพราะว่าถ้ายังไม่มีผู้คนมารับรู้เนี่ย มันจะเป็นการอะไรที่ไม่มีประโยชน์ไง แต่ว่ามันจะเป็นการที่จะได้บอกผู้คนว่า ให้ตั้งใจสังเกตให้ดีถ้าคู่ของเธอคนใกล้ชิดของเธอเขามาเพื่อสร้างบุญบารมีเธออย่าเอาตัวเธอเป็นที่ตั้ง มันมีหลายคนที่ตีกันเพราะว่า ไม่ได้ดังใจของตัวเอง แล้วก็ถามว่าคุณจะมาทำด้วยตัวคุณเองเรื่องตัวคุณเองหรือคุณจะมาช่วยงาน ถ้าคุณจะมาช่วยงานคุณต้องไม่ตีกัน คุณต้องไม่รังเกียจกันคุณไม่ต้องอิจฉาริษยากันคุณต้องไม่ทำร้ายกันคุณทำร้ายคนใดคนหนึ่งที่เกี่ยวกับเราก็เหมือนคุณทำร้ายเรา ถึงคนจะไม่ดีเธอก็ไม่มีสิทธิ์ไปทำร้ายเขา เพราะเขายังเป็นคนที่เรายังแก้ไขอยู่ ดังนั้น คุยกัน ไม่ใช่เขาผิด เราก็จะไปตำหนิติเตียน เราผิดเราก็จะโกรธแค้นที่เขามาว่าเราผิด อย่างนี้แล้วมันจะอยู่ด้วยกันได้ยังไงเธอไปอยู่กับสังคมประเภทนี้นะ เขาไม่เอาเลยอย่างเช่นพระพุทธเจ้าเห็น ภิกษุสงฆ์สองกลุ่มทะเลาะเบาะแว้งกันเตือนแล้วสอนแล้วก็ไม่ฟังพระเจ้าเลยเข้าไปอยู่ป่าอยู่กับช้างอยู่กับลิง พอในเมื่อเป็นถึงภิกษุสงฆ์แล้ว ยังทะเลาะเบาะแว้งยังเอาชนะเอายังมีความอคติต่อกัน เราอายเขาแล้วมันจะขัดขวางงานเราด้วยและมันจะทำให้เสื่อมเสียด้วย เนี่ย ถ้าจะพูดกันไม่ได้พูดถึงเรื่องความผิดนะ พูดถึงเรื่องที่แบบว่าใครก็ตามที่มาเกี่ยวข้องแล้วมาทำให้เกิดปัญหานะ ทำให้หน้าเสื่อมศรัทธา คนก็จะถามว่านี่คนของคุณเหรอ ทำไมเขาทำแบบนี้อ่ะ แล้วก็จึงกลายเป็นคนที่ไม่เชื่อและคนที่จะประณามด้วยว่า ก็แสดงว่าศาสนาของคุณเนี่ยไม่ได้เป็นศาสนาที่ดีนี่ แล้วคุณก็สอนใครไม่ได้แม้คนในใกล้ตัวเขาก็ยังไม่เชื่อคุณเลย เขาไม่ได้เห็นคนอื่นสำคัญนี่เขาก็เห็นตัวเขาสำคัญ มันเสียทั้งระบบนะ อันนี้ไม่ได้ประณามนะแม่นางอย่ามาโกรธกันนุ้ย อันนี้ยกเป็นตัวอย่างเป็น case study
เป็นธรรมทาน
เพราะมันสำคัญมากนะเข้าใจเปล่า ถ้าไม่มีใครเตือนนะเธอคิดเหรอ ว่านางยะโสธราพิมพาเนี่ยจะไม่ทุกข์ทรมาน เขาทรมานใจจะตายอยู่แล้วเพิ่งจะแต่งงานกับพระเจ้าชายสิทธัตถะ
รับความรู้สึกท่านได้เลยเมื่อวันที่ไปกราบ
โอ้โหสามี ก็ยังหนุ่มกำลังแน่นเพิ่งมีลูกเพิ่งจะวันเดียว ไปละ โอ้ยกูตายก่อน
เหมือนท่านแบบ คือถ้าเหมือนถ้าใจขาดได้ก็ใจขาดเลยแหละวันนั้น
ก็นั่นไงแต่ว่าเพราะว่าต้องคิดว่าสามีเราทำอะไร
แต่ท่านไม่ขาดค่ะ
สามีเราเขาต้องการอะไร สามีเขาจะต้องมีเหตุผลอะไร และที่สุดเขาก็ยอมทรมานนะมันเหมือนกลืนเลือดอะ แต่ก็จะไม่โวยวายจะไม่ไปตามหาจะไม่ไปรังควานเพราะเชื่อว่า สิ่งที่สามีทำนั่นน่ะ คือสิ่งที่จะเป็นประโยชน์สูงสุด อดกลั้นอดทน และในที่สุด การที่เขาเสียสละแบบนี้ ทำให้เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ย ได้ใช้เวลาเต็มที่ ในการค้นหาสัจธรรม พอค้นหาสัจธรรมเจอแล้ว เขาก็ต้องหวนกลับมาว่า คนนี้คือคู่บารมีเรา บัดนี้เธอจะต้องออกจากวัฏสงสารเธอจะได้เป็นผู้ที่เข้าสู่พระนิพพาน เขาก็ไปเอาลูกเอาเมียเขากลับมาเพื่อเดียเข้าสู่ พระนิพพาน มันและในที่สุดทุกคนก็จะรู้ว่าความคิดของสามีเนี่ยเป็นความคิดที่ยิ่งใหญ่เกินกว่ามนุษย์ทั่วไปที่จะคิด และเราก็เป็นคนอธิษฐานมาในอดีตชาติ ว่าจะขอร่วมสร้างบารมีเพราะนั้นถ้าเผื่อเธอไปตัดสินใจ ที่จะร่วมงานกับผู้นำแล้วถ้ามั่นใจแล้ว อย่าได้เอาตัวเองเป็นที่ตั้ง อย่าเอาความคิดของตัวเองอย่าเอาความรู้สึกของตัวเองว่าเป็น เรื่องยิ่งใหญ่จะต้องรู้สึกว่าต้องเชื่อมั่นในผู้นำเข้าใจปะ อันเนี้ยเขาก็จะได้พัฒนาการขึ้น เพราะว่า เจ้าชายวรมันเนี่ย เขาจะพูดตรงๆอ่ะเขาใหญ่ไง เขามีผลงานเยอะไง เขาเป็นคนมีบารมีใครฆ่าก็ไม่ตาย เพราะว่าพวกที่ฆ่าไม่ตายเพราะว่าบารมีเขาเต็มที่ไง
เมื่อเช้ามาก็คุยกับแตงแต่ว่าถ่ายรูปไว้อยู่มันเป็นเหมือนก้อนเมฆเหมือนท้องงูตัวใหญ่ๆอ่ะเหมือนพญานาคแต่ไม่ใช่เป็นรูปพญานาคนะคะแต่เป็นเหมือนท้องที่เขาเลื้อยแบบขวางเส้นถนนเลยนะแตงแบบอยู่บนฟ้า
เจ้าแม่โสมาว